โรงเรียนบ้านแหลมทอง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลไร่โคก อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลางเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านแหลมทอง เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล หัวนา จัดตั้งเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2466 โดยคณะกรรมการอำเภอท่าช้าง บ้านหาด พร้อมด้วยขุนไร่โคก คณารักษ์ กำนันตำบลไร่โคก นายเกิมทิมทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 และราษฎรตำบลไร่โคก โดยมีนายจุนวานิชศึกษาธิการอำเภอเป็นหัวหน้า นายเรินจันเกตเป็นครูใหญ่ โรงเรียนนี้ได้อาศัยเงินศึกษาพลีช่วยเหลือ ต่อมายกเลิกเงินศึกษาพลีโดยใช้เงินช่วยเหลือแทน อาคารหลังแรกที่ใช้เรียนเป็นศาลาการประเรียนแบบโบราณกว้าง 10 เมตร ยาว 18 เมตร แบ่งเป็น 5 ห้องเรียน จัดสอนตั้งแต่ชั้นป.เตรียมถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พุทธศักราช 2478 ในปีพุทธศักราช 2493 ศาลาการประเรียนทรุดโทรมมาก คณะครู กำนัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 สารวัตรกำนัน แพทย์ตำบล ศึกษาธิการอำเภอบ้านลาดได้ปรึกษากันซื้อที่ดินจากนายอิ่มนางต่วนศิลป์เพราะจากบ้านปากง่ามหัวสะพาน ซึ่งที่ดินอยู่หมู่ที่ 4 จำนวน 5 ไร่ และได้ปลูกสร้างอาคารชั่วคราวขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2493 ขนาดกว้าง 8 เมตร ยาว 24 เมตร หลังคามุงจาก และได้ย้ายจากศาลาการประเรียนในวัดหัวนาไปเรียนที่อาคารชั่วคราวหมู่ที่ 4 ที่สร้างใหม่เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2493 และได้รับอนุญาตจากทางราชการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ว่าโรงเรียนบ้านแหลมทองตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2495 จนถึงปัจจุบัน
สำหรับแนวทางการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแหลมทองใช้รูปแบบ BLT Team Model เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่าเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้พัฒนาครูตามมาตรฐานวิชาชีพ มุ่งมั่นเสริมสร้างนักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม นำวิถีพอเพียงเคียงคู่ความเป็นไทย สุขภาพแจ่มใส ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี สร้างภาคีเครือข่าย แล้วก็ดำเนินงานตามนโยบาย เรียนดีมีความสุขในการจัดการเรียนรู้และการทำกิจกรรมต่างๆ จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เช่น ตัดผม การทำขนมอบ เพื่อให้นักเรียนได้สร้างรายได้ในระหว่างเรียน
ความสำเร็จของโรงเรียนบ้านแหลมทอง คือคุณภาพของผู้เรียน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพและมีความสามารถ ทั้งในด้านวิชาการและการพัฒนาทักษะชีวิต โรงเรียนของเราเน้นการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยมุ่งเสริมสร้างการเรียนรู้ที่หลากหลายและสร้างสรรค์ สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และสอดคล้องกับความต้องการของสังคมในปัจจุบัน